สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ไอเดียการเทรดแบบ Scalping นะคะ ซึ่งการเทรดแบบ Scalping วิธีที่เราจะมาแชร์วันนี้เนี่ย มันก็จะเหมาะกับช่วงที่ตลาด low volatile หรือว่าความผันผวนต่ำ ความผันผวนต่ำก็จะอย่างเช่น ช่วงนี้นั่นเอง ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงเนี้ย ช่วงที่ความผันผวนสูงอย่างช่วงค่ำอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่เทรดเนาะ เราจะเทรดในช่วงความผันผวนต่ำนะคะ เราขั้นตอนแรกที่เราจะทำเลยอะค่ะ ก็คือ mark high mark low ไว้นะคะ mark high เราเจอความช่วงความผันผวนต่ำแต่ว่าเราเปิดตลาดเข้ามาปุ๊บ นี่เนาะ เปิดตลาดเข้ามาปุ๊บ เราเจอ high เจอ low วันนี้ เราเปิดใน time frame ห้านาทีนะคะ เปิดใน time frame ห้านาทีเสร็จแล้วเราจะไปเทรดกันในช่วง time frame หนึ่งนาที เดี๋ยวขออนุญาตปรับสีเป็นสีที่มันชัดเจนขึ้นเงินอะ mark high mark low ไว้ปึ๊บ นี้นะคะ แล้วตอนเทรดนะคะเราจะย่อยเข้าไปเทรดในช่วงที่ความผันผวนต่ำนั่นเอง อันนี้คือชาร์ตที่เราเห็นเนาะช่วงสีแดงเนี่ยค่ะเส้นสีแดงจากตรงนี้ถึงตรงนี้มันจะเป็นชาร์ตที่เราเห็นนะคะ แล้วก็เราจะไปย่อยใน time frame หนึ่งนาที อ่ะ พอใน time frame หนึ่งนาทีเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เราเห็นใน time frame ห้านาทีเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เป็นแบบนี้เนาะใน time frame ห้านาทีเมื่อกี้ที่เราเห็นจะเป็นแบบนี้กรอบนี้สีชมพูนี้ สีชมพูนี้นะคะ แล้วทีนี้เราไปย่อยใน time frame หนึ่งนาทีปุ๊บ อ่ะ ย่อยใน time frame หนึ่งนาทีปุ๊บแล้วเนี่ย การที่เราจะเทรดอะค่ะ คือถ้าราคาลงมาอยู่ใกล้ๆเส้นสีน้ำเงินเส้นเนี้ย เส้นสีน้ำเงินใกล้ๆนะคะ เราก็จะ buy นั่นเอง เราจะ buy เนาะ เราจะกด buy มันลงมาใกล้ๆค่ะ ไม่ต้องลงถึงแตะนะคะ เพราะบางทีมันลงไม่ถึงเนาะ เราก็จะ buy ตรงนี้ และตอน close order ค่ะ เราก็ไป close buy เนาะ อันนี้เปิด buy ตอนปิดอะค่ะ เราก็จะไปปิดที่ แถวนี้ ไม่ต้องรอราคาถึงนะคะ เราเอาแค่ไม่กี่จุดก็พอ นี่ก็ close buy อย่างอันนี้อีก กดเปิดเซลล์ได้ นี้เราก็ได้มาแล้วเท่าไหร่จุดนะ อย่างนี้ค่ะได้มาประมาณ ร้อยจุดนะคะได้มาประมาณร้อยจุด แล้วก็ถ้าเราจะถ้ามันขึ้นมาตรงฝั่งนี้อีกเราก็จะเทรดในกรอบนะคะ เราก็จะเทรดในกรอบเนาะ แล้วก็เปิด sell อีกแถวนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้ราคาเวลาเทรดเทรดจริงๆอะค่ะเราจะไม่ได้ราคาปลายไส้หรอก เราจะได้ราคาแถวๆนี้แล้วตอนไปปิดอะค่ะเราก็จะมาปิดแถวๆนี้ ปึ๊บ นะคะ เราก็จะปิดแถวๆนี้ ค่ะปิดแถวแถวเดี๋ยวเอาเส้นลากเส้นลากแบบนี้ดีกว่าเส้นอย่างนี้ลากดีกว่าเราก็จะไปปิดแถวแถวนี้นะคะเส้นที่ปิด เป็นเส้นสี เขียวตรงนี้นะคะ อ่ะเราก็จะปิดแถวแถวนี้ อ่าอันนี้ได้ปิดละ ได้ปิดแล้วปุ๊บ ก็ close by จากเข้าแถวนี้มาปิดแถวนี้นะคะ ได้มากี่จุด ได้มาก็ประมาณเกือบเกือบร้อยจุดประมาณร้อยจุดเนาะอันนี้เราเผื่อว่าอันนี้เผื่อ worst case ว่าเราไม่ได้ราคาที่ดีเราเผื่อค่า spread อะค่ะจริงๆถ้าแบบไม่ได้มีค่า spread อะไรมันก็อาจจะประมาณร้อยจุด อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยตอนที่เราเทรดอะค่ะมันจะไม่เห็นชาร์ตในอนาคตมันก็จะเห็นประมาณนี้ถึงแถวๆนี้พอถึงแถวๆนี้ค่ะจริงๆเราจะยังไม่เห็นตรงนี้เนาะเราก็เข้า buy ตรงนี้อีก เข้า buy ในจุดนี้อีก แล้วก็รอไปปิด แถวแถวข้างบน ปิดแถวแถวนี้รอปิดแถวแถวนี้นะคะถ้ามันขึ้นไปถึงเนาะ แต่อันนี้มันขึ้นไม่ถึงเห็นไหมคะมันขึ้นไม่ถึง มันขึ้นไม่ถึงเราเข้าตรงนี้ นะ เราเข้าตรงนี้เนาะ แต่ว่าราคามัน ราคาที่เราจะ close order ค่ะเราตรงเนี้ยถ้าราคามันหลุดเส้น หนึ่งเก้าแปดสี่จุดสามสี่ เส้นนี้ออกมาเนี่ย เราจะ stop loss นะคะการ stop loss ของเราก็จะคือจะรอแท่งเทียน confirm การที่รอแท่งเทียน confirm หมายความว่ายังไงก็คืออย่างแท่งเนี้ยแท่งเนี้ย แท่งเนี้ยค่ะ มันแค่แตะมันแค่ลงมาแตะอันเนี้ยถ้าเราตั้ง stop loss ไว้อะค่ะเราก็จะโดนหลายครั้งที่เราจะจะโดน stop กินเนาะอันเนี้ยเราจะยังไม่ close เราจะมา close ที่ไอเนี้ย คือรอราคาแท่งเทียน confirm อันเนี้ยแรงแท่งเทียน confirm ลงมาปิดแหละ เราก็ปิดที่ตรงนี้ ได้ปิดที่ตรงนี้ก็ stop loss ไปอันนี้ก็จะโดน stop loss นะคะ อันนี้ก็รอสร้างกรอบใหม่ นี่ เราจะได้เราจะ loss ไปประมาณกี่จุดอ่ะ loss ไปประมาณหกสิบจุดห้าหกสิบจุดนะคะ อันนี้ที่เรา loss เนาะ ทีนี้เราก็รอสร้างกรอบใหม่ ก็มาดูใน time frame ห้าอีกที ดูใน time frame ห้าอีก สร้างกรอบใหม่นะคะปึ๊บอันนี้มันหลุดแล้วนะคะ รอสร้างกรอบใหม่ปึ๊บเจอ low อันนี้ low low ใช่ไหม ต้องรอมันขึ้นไปทำ high ก่อน อ่ะ อันนี้เจอ high เจอ low ละเรา mark เป็นเส้นสีน้ำเงินเนาะ เอาเส้นใหญ่ๆดีกว่า เจอ high เจอ low เพื่อจะสร้างเป็นจุด stop loss นะคะ คือเราจะเทรดแค่ในกรอบ เอาชัวร์ๆแบบเนี้ย แล้วก็เราจะมากำหนดช่วงราคาที่เราจะเปิดซื้อเปิดขาย อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะ ชมพู อันเนี้ยเราจะเทรดกันในกรอบสีชมพูเนี้ย เราไม่ต้องไปรอถึงรอไปถึงไอ้หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดแปดเก้าเนี้ยค่ะ เราเอาแค่หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งเก้าแปดเจ็ดก็พอละ เราเอาน้อยๆแต่ชัวร์ดีกว่า อ่า อันเนี้ยค่ะ ราคา อันนี้มันมา มันขึ้นไป test ตรงเนี้ยใช่ไหมคะ เมื่อกี้มันขึ้นไป test ตรงนี้ ขึ้นไป test จุด high ตรงนี้ แล้วมันไม่ผ่าน ไม่ผ่านใช่ไหมคะ เราก็กด sell กด sell ตรงนี้เนาะ กด sell ไปแล้วก็มารอปิดที่เส้นหนึ่งเก้าแปดสามตรงนี้นะคะ เราจะรอปิดตรงนี้ ถ้ามันลงมาถึงนะ ทีนี้ก็มาดูว่ามันจะถึงไหม หาลุ้นนะคะ อ่า มันไม่ถึง มันไม่ถึงเนี่ย เราก็ต้องมารอที่แท่งเทียน confirm นะคะ แท่งเทียน confirm ก็อย่างที่บอก ก็โดน stop ไปปึ๊บ อันเนี้ย อันเนี้ยแท่งเทียนยังไม่ confirm นะคะ เพราะมันแหย่ขึ้นไปแตะ แหย่ขึ้นไปแตะเสร็จแล้วมันร่วงเด้งกลับลงมา อันนี้เรายังไม่ stop ที่เส้นนี้ เส้นที่เราจะ stop อะค่ะ ก็คือแท่งนี้ ไอ้แท่งนี้ แท่งเนี้ยมัน confirm ว่าราคามันค่ะมันเบรกขึ้นไปทะลุ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดแปดเก้า ละ เราก็จะมา stop ที่ค่านี้ จากจุดที่เราเข้าจุดนี้จนถึงจุดนี้ค่ะ เราก็จะ loss ไป เมื่อกี้ เราก็จะ loss ไปประมาณร้อยจุดนะคะ นั่นเอง นี้มันเบรกไปแล้วนะคะ มันเบรกไปแล้ว แล้วก็รอว่าเฮ้ย แต่ว่ามันกลับเข้ามาใหม่ มันกลับเข้ามาใหม่เงี้ยค่ะ ก็อย่างของแพรว่าจะให้โอกาสโอกาสมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันกลับเข้ามาใหม่ปุ๊บ ก็เข้ามาเทรดใหม่อีกนะคะ แต่พอเข้ามาเทรดใหม่เนี่ย เข้ามาเทรดใหม่ปุ๊บเนี่ย มันหลุดตรงนี้มาแล้ว แล้วก็เข้ามา sell ตรงนี้ Sell แท่งนี้นะคะ sell แท่งนี้ แต่ว่ามันไม่ได้หลุดลงมาถึง อันนี้ค่ะ มันไม่ได้หลุดลงมาถึง ก็ไม่เป็นไร เราก็โดน stop ไปอีกนะคะ อันนี้เราก็จะหยุดเทรดไปก่อน จากเส้นนี้ไปถึงแท่งนี้ทะลุ อันนี้ค่ะ เราก็จะโดน stop ไปประมาณร้อยจุดนั่นเอง ทีนี้เราก็จะค่อยสร้างกรอบใหม่ขึ้นมาอีกทีนั่นเอง อันนี้เราก็ไปดูใน time frame ห้านะคะ เพื่อสร้างกรอบใหม่เนาะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะดูใน time frame ห้าเพื่อสร้างกรอบนะคะ แล้วก็ดูใน time frame เอ็ม หนึ่ง เพื่อหาจุดเข้าจุดออกนั่นเอง โอเคค่ะ การเทรด Scalping ในช่วงกลางวันก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการเทรดแบบไหนก็ติดตามรับชมกันได้นะคะ